สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ครูนะครับก็จะมาสอนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ อันนี้เป็น คณิตศาสตร์ม สาม นะครับ ความน่าจะเป็นเนี่ย นะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เรื่องแรกนะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับก็คือ ความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ การนะครับทดลองสุ่มและเหตุการณ์นะครับ ในหัวข้อที่สามก็จะเป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ และ หัวข้อที่สี่นะครับ ที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือความน่าจะเป็นกับการตัดสินใจนะครับ กับการตัดสินใจ ทีนี้นะครับนักเรียนก็นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้อง รู้เลยนะครับก็คือนะครับ เข้าใจเกี่ยวกับการทดลองสุ่มนะครับ และนำผลที่ได้ไปหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ อันนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องวัดกับนักเรียนนะครับ มาดูเรื่องแรกเลยนะครับ มาดูเรื่องแรกเลยนะครับ ความน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับ ความน่าจะเป็นเบื้องต้น ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ นักเรียนมักจะได้ยินประโยคเหล่านี้นะครับ อย่างเช่น พรุ่งนี้จะมีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ประโยคถัดมานะครับ ส่งซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปชิงโชคทุกครั้ง แต่ไม่เคยได้รับรางวัลเลยนะครับ ประโยคถัดมานะครับ คาดว่านักเรียนที่จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จะออกไปทำงานลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเรียนครับ ประโยคเหล่านี้นะครับ เป็นการคาดคะเนหรือว่าเป็นการทำนายนะครับ โอกาสความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่านะครับเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้น หรือ ไม่นะครับ จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ จนกว่ามันจะถึงเวลานะครับ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ เราอาจจะหาจำนวน จำนวนหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกถึงโอกาสนะครับ บ่งบอกบ่งบอกถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นของเหตุการณ์นะครับ เราจะเรียกจำนวนนี้ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับ ถ้าเรารู้นะครับ ถ้าเรารู้ความน่าจะเป็นเนี่ยทำให้เราสามารถนะครับใช้ข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจทำกิจกรรม อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ อ่านักเรียนครับ พิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ ก็มีนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนะครับ เขานะครับกำลังโยนเหรียญสิบบาทนะครับ ขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็ตกลงตกลงกันว่านะครับ ถ้าเหรียญหงายด้านหัวนะครับ ถ้าเหรียญหงายด้านหัว อ่าเราก็จะไปชม การแสดงดนตรีนะครับ และแต่ถ้าเหรียญเนี่ยหงายด้านก้อยนะครับ เราจะไป ออกกำลังกายกันนะครับ อันนี้นะครับเหตุการณ์นี้จากเหตุการณ์นี้นะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งสอง ทั้งสองเหตุการณ์เท่าๆกันนะครับทั้งสองเหตุการณ์เท่าๆกัน นะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับนักเรียนลองพิจารณาผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับนักเรียน นะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ในกล่องใบหนึ่งนะมีลูกลูกบอลสีแดงห้าลูกสีเขียวสามลูกนะครับหยิบสุ่มขึ้นมาสุ่มหยิบขึ้นมานะครับหนึ่งลูกนะครับโอกาสที่จะหยิบได้ลูกบอลสีใดมากกว่ากันนะครับมันจะมีโอกาสสีใดได้สีใดมากกว่ากันนะครับนักเรียน นักเรียนครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าลูกบอลสีแดงนะครับลูกบอลสีแดงมันจะมี มากกว่า นะครับ เพราะ ในจำนวนทั้งหมดแปดลูกนะครับลูกบอลแปดลูกจะมีลูกบอลสีแดงห้าลูกมากกว่า ลูกบอลสีเขียวซึ่งมีเพียง แค่สามลูกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกล่าวได้ว่านะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะสุ่มลูกบอลสีแดงนะครับเป็น สามอ่าเป็น ห้าในแปดหรือว่าห้าส่วนแปดนะครับ อ่าอันนี้สีแดงนะครับต่อไปความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะสุ่ม หยิบลูกบอลสีเขียวนะครับก็จะเป็นสามในแปดหรือว่าสามส่วนแปดนั่นเองนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยความน่าจะเป็นนะครับมันคือสิ่งที่ แสดงให้ทราบว่าสาเหตุ เหตุการณ์นะครับแสดงให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดเท่านั้น